สวัสดีค่ะมื้อนี้ จะมาออกกำลังกายท่าแกว่งแขนพี่น้องแกว่งแขนนี่ก็ เฮ็ดให้ ระบบไหลเวียนหรือว่าเฮ็ดให้ หัวใจเราทำงานดีเนาะแล้วก็ ผู้สูงอายุควรจะออกกำลังกายท่าแกว่งแขน อ่า แกว่งแขนนี่ก็ เราก็วางเท้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะวางเท้าประมาณนี้ แกว่ง บ่ต้องซีเรียสค่ะบ่ต้องซีเรียสว่าต้องแกว่งไปทางใดแรงแกว่งไปทางใดค่อย เอาตามที่เราสำบายเนาะค่ะเนาะ อ่าเริ่มแกว่ง นี่ สบายสบาย บางคนเพิ่นก็จะแกว่ง เริ่มแรกเพิ่นก็จะแกว่งอ่า แกว่งเนาะภาษาไทยเอิ้นแกว่งภาษา ภาษาอีสานเราเอิ้นแกว่งไป วันนี้บางคนเพิ่นจะแกว่งประมาณน่ะร้อยครั้ง เราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง บางคนเพิ่นก็อยากแกว่งได้ห้าร้อยครั้งหรือว่าพันครั้งเนาะนี่ ยืนแกว่งไปพี่น้อง แกว่งแขนไปเรื่อยๆถ้าเราอยากขยับก็ขยับไปนำถ้าว่ายืนยืนหลายมันจะเฮ็ดให้ขาเราปวดเราก็ขยับขาไปนำ บางคนเพิ่นว่าให้ย่อเข่าลงสิ ย่อลงสิแต่ว่า ผู้สูงอายุเราก็ บ่ย่อก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ย่อก็ได้ นี่แกว่งไปเรื่อยๆ อากาศดีๆเช้าๆ เรามาออกกำลังกายกันพี่น้อง นี่แกว่งไป แกว่งไปหรือว่าเราจะ พอเราแกว่งได้ที่แล้วเราจะเริ่มสปีดเราก็แกว่งให้ไวขึ้น แกว่งไวขึ้นก็ได้พี่น้อง กลับมาช้า สบายสบายพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องคิดมากบ่ต้องว่า ต้องเฮ็ดจั่งใดต้องแกว่งไปจั่งใดมาจั่งใดแกว่งแบบสบายเรานะสบายใจ สบายใจ อันนี้เพิ่นเอิ้นสบายใจได้สุขภาพ เดี๋ยวท่าจบมันจะมีท่า ท่าลดแอวให้เนาะพี่น้องเนาะ ท่าลดแอวให้ จักท่าหนึ่งซะก่อน การออกกำลังกายนี่ดีเด้พี่น้องมันจะมีหลายท่าหลายทางว่า อ่าถ้าเราเป็นกล้ามเนื้อมัดใดมัดใดเราต้องยืดมัดใดจังซี่นะคะหมอชนอ่า เดี๋ยวจะอ่าแนะนำการยืด การเป็นร่องช้ำ การอ่าปวดน่องปวดสะโพก หรือว่าไหล่ติดเนาะมีโอกาสเดี๋ยวหมอชนจะแนะนำการ อ่าออกกำลังกายท่าต่างๆให้เนาะอ่า อันนี้เราเกร็งแขนไปแล้ว ต่อไปเราจะ เอาท่าลดแอวให้เนาะอ่า เกร็งแขนเนี่ยเราก็วอร์มเนี่ยจักหน่อยวอร์มเนี่ยจักหน่อยก่อนเราจะไปท่าใหม่เนาะเราก็วอร์ม ท่าลดแอวนี่ก็คือ ไปจังซี่นะพี่น้อง นี่ จะลดแอวเนาะอันเฮาเฮาแกงขาไปทางนี้แขนเฮาก็ต้องมาทางนี้ได้ตรงข้ามกันเด้หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเนี่ย เข้ามาทางนี้ไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบเอาเฮ็ดมือเล็กมือน้อยไปพี่น้อง เอาบ่ต้องซีเรียส เอาก็ เป็นท่าคลายกล้ามเนื้อพี่น้อง ท่าคลายกล้ามเนื้อ ให้มันได้สิบนับหนึ่งถึงสิบก่อน มาข้างนี้ ท่านี่เป็นท่าเช็คกำลังขา เอายกขาขึ้นข้างหนึ่งนี่ เอาเช็คกำลังขาเฮาว่าขาเฮาแข็งแรงบ่ ให้มันได้สิบพี่น้อง เปลี่ยนข้าง ถ้าขาเฮาสั่นนี่แสดงว่าขาเฮาบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องการออกกำลังกาย ก็จะดีเนาะ เหงื่อก็จะออกอ่าพวกไอ้ เฮาก็กระขับสารพิษออกมานำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอแนะนำขอแนะนำการออกกำลังกาย ท่าแกว่งแขนไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อใหม่พบกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ